สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีค่ะทิพย์นะคะพรทิพย์ทองพิเศษสมบัตินามปากกาแสนแก้วค่ะ นิยายของแสนแก้วนะคะ ก็จะเป็นแนว romantic comedy feel good นะคะ แล้วก็บางเรื่องก็จะมีสืบสวนปนด้วยหน่อยๆค่ะ ก็จะเป็นนิยายไทยค่ะ อ่านได้ทุกวัยทุก ทุกเพศทุกวัยค่ะ ก็เรื่องที่เป็น ละครนะคะ ก็คือเรื่องล่าสุดของทิพย์เลย ชื่อเรื่องว่าดวงใจจอมกระบี่นะคะ on air ทางช่องวันค่ะ เพิ่งจบไปเมื่อหมาดๆนี้เลยค่ะ เล่มนี้ค่ะก็ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์กู๊ปนะคะ แล้วก่อนจะตีพิมพ์เรื่องนี้มาจากโครงการประกวดค่ะ ก็คือโครงการช่องวันอ่านเอาปีสองค่ะ ของทิพย์ได้รางวัลชนะเลิศด้วยนะคะ เป็นนวนิยายดีเด่นประเภทนวนิยายรักค่ะ เรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับแบบว่ามีแฟนตาซีค่ะ เป็นมีความแบบรักข้ามภพก็คือสองจอมยุทธนะคะ หวังอี้เทียนกับฉีเซินเนี่ยก็มีการข้ามมาผจญภัยที่โลกปัจจุบันที่กรุงเทพมหานครเราเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีการข้ามกับยุทธภพแบบฝั่งนางเอกก็จะข้ามไปผจญภัยที่นู่นด้วยเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติก feel good แล้วก็มี comedy แล้วก็ผจญภัยค่ะ หลากหลายรสชาติเลยค่ะ การอ่านหนังสือนะคะ มันสำคัญมากๆตรงที่ว่าเราอะคือถ้าเราอยู่ในโลกของเราอะเราก็จะมีความรู้แค่เรื่องรอบๆตัวเรา แต่ว่าการอ่านหนังสือเนี่ยคือทำให้เราได้ไปเปิดโลกในอีกโลกหนึ่งของคนเขียน ว่าคนเขียนเขาไปประสบพบเจอเหตุการณ์ มีประสบการณ์อะไรมา แล้วเขามาบอกเล่าให้เราฟัง หลายๆอย่างเราไม่ได้จำเป็นจะต้องไปประสบในสิ่งนั้น ไม่ว่าทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายนะคะ แต่ว่าเราเรียนรู้ได้จากการอ่านหนังสือค่ะ หลายๆเรื่องอย่างเช่น ไม่จำเป็นต้องเฉพาะนิยายค่ะ how to นิยายเนี่ยเราก็จะได้เป็นพวกความบันเทิง ความสนุกนะคะ แล้วก็ได้แง่คิดด้วย แล้วก็จะมีพวก how to อะไรต่างๆ ที่มาจากคนที่เขามีประสบการณ์จริงๆ เขามาแชร์ให้เราได้รู้เนี่ยค่ะ ดังนั้นการอ่านก็เลยสำคัญมากๆในเรื่องการพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ ปกติหมายถึงนี่หนังสืออะไรก็ได้ไงคะ
อ่ามันหมายถึงหนังสือทั่วไปที่เราอ่านนะครับที่เป็นหนังสืออ่านเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็จะชอบอ่านพวก how to ด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับ mindset ความคิดจิตวิทยาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ทิบะได้เข้าใจคนแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วเมื่อออกไปในโลกประจำวันเนี่ยค่ะ เมื่อเราได้พบปะผู้คน ถ้าเราได้เจอคนดีหรือคนไม่ดีเราจะได้ไม่ไม่ไปโกรธหรือว่าไม่ไปเก็บมาหงุดหงิด เพราะว่าเรามีการเข้าใจกันและกัน เข้าใจตัวเราเองและเข้าใจเขาค่ะ อ๋อ จริงๆไม่เคยมาเลยค่ะ ด้วยความที่ทิพย์เป็นคนต่างจังหวัดด้วยค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นการมาครั้งแรกเลยค่ะ
อ่า
การก็มาถึงก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ เพราะว่าหนังสือที่มาวางก็แบบเหมือนดูเป็นหนังสือที่ มีความเป็นมิตรนะคะ มีทั้ง เอ่อมีการ์ตูนความรู้นวนิยายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเรื่องแบบสาระความรู้แล้วก็ลดราคาเยอะมากเลยค่ะ แบบเราไม่จำเป็นต้องจะต้องไปรองานหนังสือใหญ่เลยค่ะแบบช้อปปิ้งหนังสือที่นี่แล้วก็ได้อ่านในระหว่างปีได้เลยค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ